สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou จากเรื่องอัคคีพิฆาตสวรรค์
ไม่ว่าข้าจะจ่ายเท่าไหร่หรือเจียงอี้แลกสายตากับถังหมิงและรู้สึกว่าสถานการณ์กำลังตกต่ำถังหมิงเด็ดเดี่ยวมากเจียงอี้ยกน้ำชามาจิบและทวนขึ้นมาว่าแม้ว่าข้าจะมอบศิลาสวรรค์แสนล้านก้อน เมื่อเห็นเจียงอี้ดื่มชาถังหมิงก็ดื่มชาด้วยเช่นกันและเมื่อได้ยินที่เจียงอี้พูดถังหมิงก็สำลักออกมาเขามองเจียงอี้อย่างขอโทษขอโพยและพูดว่าข้าขออภัยนายน้อยอีข้าทำตัวเองขายขี้หน้าเสียแล้ว ไม่ใช่ว่าข้าไม่เคยเห็นศิลาสวรรค์มาก่อนแต่มันเป็นครั้งแรกที่ข้าได้ยินคนเสนอศิลาสวรรค์มากมายเพื่อหญิงสาวสองคนไม่ว่าจะเป็นเช่นไรข้าก็รู้สึกประทับใจกับท่าทีของท่านยิ่งนักตอนนี้เราถือเป็นสหายกันแล้ว ในฐานะผู้อาวุโสตระกูลถังถังหมิงเคยได้เห็นหลายสิ่งมากมายศิลาสวรรค์แสนล้านก้อนเองก็ไม่ใช่สิ่งแปลกประหลาดอะไรแต่เป็นเพราะเขามีประสบการณ์มากมายและได้ทำข้อตกลงใหญ่ๆมามากมันจึงทำให้เขาตกตะลึงในครั้งนี้ ถังเซี่ยและถังเยียนงดงามก็จริงแต่พวกนางเป็นเพียงเด็กกำพร้าสองคนที่ตระกูลถังชุบเลี้ยงมาเป็นสาวใช้เพื่อมอบให้ผู้อื่นศิลาสวรรค์หมื่นล้านก้อนสามารถซื้อสิ่งประดิษฐ์ศักดิ์สิทธิ์แฝงได้หนึ่งชิ้น หญิงสาวทั้งสองนี้มีค่าถึงสิ่งประดิษฐ์ศักดิ์สิทธิ์แฝง10 ชิ้นเชียว เจียงอี้ขมวดคิ้วขณะที่ถังหมิงพูดออกมาเหมือนว่าเขาไม่มีทีท่าจะอ่อนข้อเลยเจียงอี้จึงมองถังหมิงและถามว่าน้อยไปหรือไม่เลยนายน้อยอีเข้าใจผิดแล้วถังหมิงรีบป้องมือและกล่าวว่า ข้าไม่ได้หมายความเช่นนั้นอันที่จริงหากทำได้ข้าคงให้ถังเซี่ยและถังเยียนแก่ท่านโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายเลยข้าต้องบอกตามตรงว่าผู้อาวุโสที่สามของตระกูลหลีต้องการนางทั้งสอง ตระกูลถังของเราคอยสำรวจโลกและผูกมิตรและทำข้อตกลงกับวีรบุรุษมากมายทุกสิ่งนั้นเกิดขึ้นจากความไว้วางใจแต่เนื่องจากเราทำข้อตกลงกับผู้อาวุโสสามของตระกูลหลีแล้วแม้ว่าท่านจะเสนอศิลาสวรรค์มากกว่านี้ เราก็คงขายให้ท่านไม่ได้ชื่อเสียงของเรามาก่อนสิ่งอื่นใดทั้งหมดดังนั้นข้าจึงทำได้เพียงขออภัยแก่ท่านเท่านั้นเมื่อถังหมิงพูดเช่นนี้มันก็ไม่มีสิ่งใดให้พูดอีกต่อไปเจียงอี้เริ่มเงียบ หากตระกูลถังยังยืนกรานเช่นนี้ทางเดียวที่เหลืออยู่คือสังหารคนที่ขวางทางและฉกฉวยพวกนางทั้งสองไปแต่มันจะทำให้เกิดสงครามกับตระกูลหลีอย่างแน่นอนแต่เมื่อตระกูลหลีไม่มีขอบเขตกึ่งเทพตามที่รายงานไว้ เจียงอี้ก็ไม่ได้หวาดกลัวขนาดนั้นแต่เขากลัวว่าตระกูลหยินจะไล่ล่าเขาเจียงอี้ไม่ต้องการเป็นศัตรูกับตระกูลหยินเว้นแต่จำเป็นจริงๆอย่างไรเสียหยินรั่วปิงก็เคยช่วยเขามาก่อน ชื่อเสียงของตระกูลถังอยู่เหนือสิ่งอื่นใดเจียงอี้พึมพำกับตัวเองและดวงตาของเขาก็สว่างขึ้นทันทีเขาพูดว่าแม้ว่าข้าจะแซ่อีแต่ก็จะไม่มีการยกเว้นประโยคของเจียงอี้แฝงไปด้วยความหมาย เขาต้องการทดสอบปฏิกิริยาของถังหมิง ดวงตาของถังหมิงรีลงเขายิ้มเล็กน้อยขณะที่ส่ายหัวและกล่าวว่าแม้ว่าชื่อตระกูลของนายน้อยคืออีมันก็ไม่มีทางที่เราจะยกเว้นได้ แม้ว่าจะเป็นนายน้อยอีเจินหรือคุณหนูอีฉันเองคำของเราก็ยังคงเดิมตระกูลถังมีกฎของเราชื่อเสียงของตระกูลถังอยู่เหนือสิ่งอื่นใดก็ได้เจียงอี้คำรามออกมาและแหวนบนนิ้วของเขาก็สว่างขึ้น ป้ายคำสั่งแขกกิตติมศักดิ์ปรากฏขึ้นมาเขาวางมันบนโต๊ะและพูดว่าแม้แต่กับป้ายนี้ด้วยหรือถังหมิงจ้องไปยังป้ายทองคำขาวบนโต๊ะและดวงตาของเขาก็เป็นประกาย เขามองไปยังป้ายทองคำขาวกิตติมศักดิ์อีกครั้งแล้วมองไปยังเจียงอี้ทันใดนั้นเขาก็ลุกขึ้นและส่งแก่นแท้พลังไปยังกำแพงตรงหน้าเขาผนังเรืองแสงเป็นประกายข้อจำกัดถูกเปิดใช้งาน ถังหมิงหลับตาลงและใช้สัมผัสศักดิ์สิทธิ์สอดส่องรอบๆไม่กี่ครั้งหลังจากนั้นเขาก็ป้องมือไปที่เจียงอี้และพูดว่านายน้อยเจียงนี่ท่านหรือ ข้าหยาบคายต่อท่านแล้วเจียงอี้ไม่แปลกใจเลยตั้งแต่เขานำป้ายออกมามันก็หมายความว่าตัวตนของเขากำลังจะถูกเปิดเผยตระกูลถังทรงพลังเป็นอย่างมากพวกเขาจะไม่สามารถคาดเดาได้ว่าเขาเป็นใครหรือ เจียงอี้พอใจกับการแลกเปลี่ยนทัศนคติและท่าทางของถังหมิง ไม่ว่าจะเป็นเช่นไรดูจากที่เป็นอยู่นี้ตระกูลถังคงไม่ขายเขาเจียงอี้ยิ้มเบาๆและกล่าวว่าผู้อาวุโสถังหมิงข้าเองก็ชื่นชมตระกูลถัง ข้าได้มีโอกาสพบพี่ถังเชิ่งครั้งก่อนและยังอยากเป็นสหายต่อตระกูลถังต่อไป ขอบคุณนายน้อยเจียงที่สนับสนุนเราขอรับหน้าของถังหมิงแดงขึ้นมาขณะที่เขาป้องมืออีกครั้งและพูดว่าการที่ท่านเปิดเผยตัวตนให้ข้าทราบนั่นก็แสดงว่าท่านไว้วางใจในตระกูลถังมั่นใจได้เลยว่าตัวตนของท่านจะถูกเก็บเป็นความลับสุดยอดของตระกูลถังจะไม่มีข้อมูลแพร่กระจายออกไปเลย และในการพบกันครั้งนี้ก็จะไม่มีคำพูดใดแพร่ออกไปเช่นกัน แม้แต่กับเก้าตระกูลจักรพรรดิเองก็ตาม ดี เจียงอี้กล่าวด้วยเสียงต่ำและลุกขึ้น ตระกูลถังไม่ทำให้ข้าผิดหวังเลย โปรดบอกประมุขเผ่าด้วยว่าหากข้ายิ่งใหญ่ในภายภาคหน้าตระกูลถังจะเป็นสหายของข้าเสมอ ถังหมิงส่ายหัวและพูดว่านายน้อยยิ่งใหญ่แล้วข้าบอกตามตรงว่าท่านประมุขเองก็เลื่อมใสท่านมากนัก เขากล่าวว่าท่านอาจเป็นจักรพรรดิลี้ลับคนต่อไป ดังนั้นสำหรับตระกูลถังแล้วท่านคือแขกผู้มีเกียรติของเรา เจียงอี้ไม่ได้คาดคิดว่าตระกูลถังจะเลื่อมใสเขาเป็นอย่างมาก เหมือนว่าตระกูลถังจะไม่เปิดเผยตัวตนของเขาต่อคนนอกและได้มองการไกลในการทำการค้า หากเจียงอี้กลายเป็นจักรพรรดิลี้ลับคนที่สองจริงๆนั่นจะเป็นพรที่ยิ่งใหญ่ต่อตระกูลถังมาก เจียงอี้ยักหน้า ไม่จำเป็นต้องมีพิธีรีตองอีกต่อไป เขาพูดขึ้น ข้าเองก็ไม่อยากปิดบังตัวตนต่อท่านเช่นกัน พี่ถังเชิ่งตั้งใจที่จะมอบถังเซี่ยและถังเยียนให้ข้าก่อนหน้านี้ แต่ข้าปฏิเสธเขาไปและตอนนี้ข้าได้พบพวกนางอีกครั้ง มันถือเป็นพรหมลิขิตข้าไม่ได้มีความชอบธรรมที่เกินตัวแต่ข้าก็สงสารพวกนางทั้งสองท่านเองก็รู้เรื่องผู้อาวุโสที่สามของตระกูลหลี หากครั้งนี้ข้าไม่ยื่นมือเข้ามาช่วย ข้าเองก็คงคิดเรื่องนี้ไม่ตกข้ามักจะทำเรื่องต่างๆมาจากใจจริง หากข้าไม่ทำเช่นนั้น มันจะส่งผลกระทบต่อการฝึกฝนของข้าไปด้วย เช่นนี้นิ่ง ถังหมิงได้ยินเรื่องนี้และรู้สึกละอายใจเล็กน้อย หน้าของเขาแดงก่ำขณะที่พูดว่า นายน้อยมีเจตนาที่ดีเมื่อยามที่ท่านเสนอศิลาสวรรค์มากเช่นนั้น ข้าควรจะคาดเดาได้แล้วว่าเป็นท่าน จะมีผู้ใดในโลกนี้ที่ใจกว้างได้ถึงเพียงนี้อีก ให้ข้าได้คิดเรื่องนี้อีกสักหน่อยได้หรือไม่ เจียงอี้ยกชาขึ้นมาในความเงียบงัน อันที่จริงเขาค่อนข้างทำเรื่องโง่เขลาออกมาในครั้งนี้ หากตระกูลถังตัดสินใจจะหักหลังเจียงอี้ จักรพรรดิอุดรคงตามหาเขาและสังหารเขาซึ่งเจียงอี้จะไม่สามารถหลบหนีได้เลย แต่เจียงอี้ก็ไม่มีความเสียใจเลยแม้แต่น้อย หากเขาตัดสินใจแล้วเขาจะไม่มีวันเปลี่ยนใจอีกเขาไม่กลัวตาย เพียงแค่กลัวว่าจะเสียความกล้าหาญและคุณธรรมไป หากคนเราไม่ทำตัวบุ่มบ่ามไม่มีสิ่งใดเพื่อไขว่คว้าไม่มีความกล้าหาญมันก็ไม่ต่างจากปลาตาย ผู้อาวุโสถังหมิงคิดอยู่5 นาทีเต็มและทันใดนั้นเขาก็กระแทกโต๊ะและพูดว่า เอาละเนื่องจากนายน้อยเจียงเป็นผู้ชอบธรรม ข้าเองก็ไม่ใช่คนขี้ขลาดเช่นกัน พาหญิงทั้งสองไปเถอะข้าจะรับผลที่ตามมาเอง หากข้าจะต้องตาย ข้าก็จะไม่เปิดเผยเรื่องของนายน้อยเลย เจียงอี้มองไปยังถังหมิงอย่างตั้งใจและถอนหายใจอยู่ในใจ สายตาของคนไม่โกหกด้วยการสังเกตที่เฉียบแหลมของเจียงอี้ หากถังหมิงปกปิดบางสิ่งจากเขาได้จริงๆมันก็คงช่วยอะไรไม่ได้เห็นได้ชัดว่าถังหมิงต้องการช่วยเขา แต่ก็ไม่ต้องการทำลายชื่อเสียงตระกูลถัง ดังนั้นถังหมิงจึงตัดสินใจรับผิดชอบทุกสิ่งด้วยตัวเอง มันเป็นไปได้มากว่าหลังจากที่เจียงอี้พาหญิงสาวทั้งสองไป ถังหมิงจะมุ่งหน้าไปยังตระกูลหลีเพื่อขออภัยโทษด้วยตัวเอง และให้พวกเขาลงโทษตามสมควร ถังหมิงจะไปขออภัยโทษจากตระกูลถังและแบกเรื่องนี้ไว้ด้วยตัวเองทั้งหมดเจียงอี้จะโยนความผิดให้ถังหมิงได้อย่างไร หากเป็นเช่นนั้นเจียงอี้จะยังคงเป็นเจียงอี้หรือไม่ เจียงอี้พูดอย่างไม่ลังเลพี่หมิงท่านประเมินค่าต่ำไปจริงๆเรื่องนี้นั้นไม่มีสิ่งใดให้พูดกันอีกข้าจะรับผิดชอบเรื่องนี้เองมันจะไม่เกี่ยวข้องกับท่านข้าเพียงต้องการให้ท่านแสดงละครตบตาที่ดี อย่างที่รู้กันข้าไม่สามารถเปิดเผยตัวตนได้ส่วนในเรื่องการรุกรานตระกูลหลีและตระกูลหยินข้าเจียงอี้ผู้นี้มีศัตรูมามากแล้วและคงไม่รังเกียจที่จะมีเพิ่มอีกสองตระกูลแม้แต่ตระกูลหวูก็สังหารข้าไม่ได้ แล้วพวกเขาจะสังหารข้าได้หรือ
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ